อีกที่หนึ่งนะครับเป็นชุมชนทับแก้วใหม่พัฒนาที่เขตห้วยขวางนะครับที่นี่ร้องเรียนกับทีมข่าวกรณีที่ถังดับเพลิงในชุมชนที่การเคหะแห่งชาติไปติดตั้งให้ไม่มีสายฉีดนะครับจึงหวั่นเกรงว่าหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจริงจะไม่สามารถที่จะระงับเพลิงได้นะครับ หลังจากที่ทีมข่าว Hit News เดินทางไปตรวจสอบเรื่องร้องเรียนของชุมชนทับแก้วใหม่พัฒนาเขตห้วยขวางกรณีที่ชาวบ้านเกรงว่าหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นจะไม่สามารถรับมือได้ทันเนื่องจากหัวจ่ายน้ำดับเพลิง ไม่มีสายฉีดน้ำนะครับประกอบกับบ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นไม้ ปลูกติดกันนะครับถือเป็นเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี นายทวีศักดิ์พลอยประเสริฐประธานชุมชนบอกกับทีมข่าวว่าหัวฉีดดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากการเคหะแห่งชาติติดตั้งให้จำนวนสองจุดพร้อมกับมอบถังดับเพลิงประจำบ้านให้ชุมชนประมาณห้าสิบถังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่ไม่ได้มีการติดสายฉีดน้ำไว้ด้วยหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการมาตรวจสอบแต่อย่างใดนะครับซึ่งชาวบ้านเองก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการซ่อมแซมหากเกิดไฟไหม้ในชุมชนอาจจะไม่สามารถดับเพลิงได้ทันนะครับ
ก็ขาดอุปกรณ์ในเครื่องดับเพลิงครับ เวลาไฟไหม้แล้วอะไรแบบนี้มันรถดับเพลิงมันเข้าไม่ทัน ผมมีมีแต่หัวแดงอยู่อยู่สองจุด ทีนี้ก็ก็ก็ขาดสายยางกับเครื่องที่ที่จะมาฉีด ครับเนี่ยผมขอให้หน่วยงานที่ ที่จะเข้ามาช่วยขอขอความนางช่วยเหลือในในชุมชนทับแก้วด้วยเลยครับ